ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้างติดตามชมกันได้เลยครับ ลุงพลมั่นใจความบริสุทธิ์ครับช่วงเกิดเหตุไม่อยู่กกอก เมื่อวันที่ 2 ตุลาครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านายชัยพลวิภาครับหรือลุงพลพร้อมป้าแตนครับและนายกกฤษดาโลหิตดีนะครับหรือทนายโนบิครับพร้อมหมอปลาครับซึ่งเดินทางมาฟังการแถลงข่าวคดีน้องชมพู่ด้วยนั้นตลอดการฟังคำแถลงได้นั่งจดประเด็นที่เจ้าหน้าที่แถลงโดยเฉพาะเรื่องเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 9:49 ถึง 10:11 นะครับซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวตัวเองไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่ในบ้านกกอก ประเด็น DNA จากเส้นผมที่พบในตัวน้องชมพู่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของบุคคลใดระบุได้เพียงเป็นญาติทางฝั่งแม่สองประเด็นนี้ทำให้ลุงพลมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับผมก็ รอดูกันต่อไปนะครับผมนะ ด้านป้าแตนครับกล่าวว่าไม่ได้รู้สึกกังวลหลังจากที่ตำรวจแถลงเรื่องผล DNA เส้นผมที่พบใกล้ศพน้องชมพู่ครับว่าเป็นทางญาติฝั่งทางแม่ พร้อมระบุว่าในบรรดาพี่น้อง5คนตัวเองมั่นใจว่า สัมผัสและยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่2วันก่อนที่น้องจะหายตัวไปตัวเองอาบน้ำให้น้องชมพู่แล้ววันที่ขึ้นเขาภูเหล็กไฟไปค้นหาไม่มีญาติพี่น้องทางฝั่งแม่ขึ้นไปด้วยนะครับ